รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยสบู่วิพาดาวิตามินซีและอี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันจันทร์แบบนี้นะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Good Life ชีวิตดีดี วันจันทร์สุดท้ายของเดือนมีนาคมแล้ว
ใช่แล้วใกล้ร้อนแล้วจะร้อนจะเริ่มสงกรานต์แล้วคุณผู้ชมค่ะเราต้องคึกคัก
ใช่แล้ว <laughs> คือคุณนะก็คือคักทุกวินาทีแล้วก็ทุกที่แล้วก็ทุกเวลาแล้วก็ทุกช่วงทุกสัปดาห์ทุกวัน
อันแน่นอนเนาะ นี่แล้วเราจะบอกว่า
ครับ
พอใกล้สงกรานต์หลายๆคนก็จะนึกถึงการทำบุญอยากทำบุญ
อยากทำบุญใช่ไหมครับปกติเนี่ยนะครับพูดถึงการทำบุญหลายๆคนนี่นะครับก็จะคิดถึงการไปวัด
บางคน
การไป ทำบุญใส่บาตรทำสังฆทานอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วการทำบุญหรือทำความดีไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นที่วัดอย่างเดียวอย่างเช่นแขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงเสียงธรรมะครับไปติดตามกัน้เลย
ทำสังฆทาน ถูกต้อง โอ ไปชมค่ะ
ในคำสอนของพระพุทธศาสนาสอนให้เราทำความดี หลายคนจึงเลือกทำความดีด้วยการเข้าวัด เช่น การสวดมนต์ไหว้พระ การทำบุญตักบาตร การปล่อยนกปล่อยปลา แต่คุณแก้วณัฐกฤตาชานนท์นฤเบศเธอเลือกทำความดีด้วยการใช้เสียงของเธอ แล้วเสียงของเธอจะสร้างความดีได้อย่างไร พบคำตอบได้ใน Good Life ชีวิตดีดีกับตอนแก้วเสียงธรรมนำชีวิตดีดี
ค่ะแล้วเราขอต้อนรับนะคะคุณณัฐกฤตาชานนท์นาฤเบศหรือคุณแก้วเสียงธรรมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
่
ค่ะ
คุณแก้วเสียงธรรมอ๋อ
เมื่อสักครู่นี้เราเกริ่นไปแล้วว่าทำบุญด้วยอะไรก็ได้หลายๆอย่างหนึ่งในนั้นคือ
ใช่
ใช่
การทำบุญแบบเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ จริงๆก็คือการใช้กำลังกายตัวเองในการอ่านธรรมะให้กับผู้อื่นฟัง
อืม
จริงๆคือจุดเริ่มต้นเนี่ยอย่างชื่อแก้วเสียงธรรมเนี่ย
อืม
ชื่อนี้ปรากฏตอนที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดอัมพวัน
อ๋อ
คือตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าเราเองก็เป็นคนธรรมดาที่มีความทุกข์มากๆจนไปเข้าวัด
อ๋อฮะ
ผ่านการปฏิบัติธรรมไปได้ประมาณครึ่งปีเรารู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
คุณอยู่ครึ่งปีเลยเหรอคะ
อืม
เป็นระยะระยะค่ะ
ไปเป็นระยะเพราะว่า
ใช
อ๋อ
่
คือผมเคยไป
เราก็
อ่า
เคยไปแล้วไปปฏิบัติที่นี่เหมือนกันก็จะมี
ไปมาแล้ววัดอัมพวันสิงห์บุรี
ใช่ครั้งละ 7 วัน
เป็นเขาเรียกว่าเป็น ว่า7 วันอย่างไรคือเขาเรียกว่าบวชเนกขัมมะ
ใช่ค่ะถูกต้องคืออันเนี้ยความเข้าใจผิดหลายๆคนมันจะเรียกว่าบวชชีพราหมณ์แต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่
ใช่ไหมครับอืม อืม อืม
สิ่งที่พี่เข้าใจถูกต้องมากเลยค่ะทีนี้ว่าแต่ก่อน
เนาะ เราก็ชีวิตดีขึ้นชีวิตเราดีขึ้นจากการได้เข้าไปปฏิบัติธรรม
ใช่ ใช่ถูกต้องแต่ทีนี้ว่า
อืมแล้ว
พอเราปฏิบัติไปได้ประมาณครึ่งปีเนี่ยชีวิตเราดีขึ้นปุ๊บ
อืม
อยากจะทำอะไรสักอย่างตอบแทนผู้มีพระคุณก็คือหลวงพ่อจรัญ
อืม อืม
อืม
เพราะถ้าวันนั้นเราไม่ได้ไปกราบท่าน
ครับ
ไม่ได้ไป
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมเราไม่รู้แล้วว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง
ครับ
ทีนี้ช่วงนั้นเนี่ยพระอาจารย์นะณขณะที่ท่านเทศสั่งสอนท่านบอกว่า
อืม
ค่ะ
หลวงพ่อจรัญเนี่ยกล่องเสียงท่านไม่แข็งแรงแล้วเพราะว่า
อืม
ท่านเทศสั่งสอนประชาชนมาทั้งชีวิต
ใช่เสียงท่านไม่มีแล้ว
อืม
ใช่
ในตอนนั้นที่คุณแก้วไปนี่หลวงพ่ออาจารย์พระอาจารย์จรัญยังอยู่ใช่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ
ยัง
ยังอยู่
ตอนนั้น
อยู่
เพราะตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วนะคะ
ใช่ตอนนั้นคือปลายปี
ใช่
2554
อ๋
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วก็ช่วงที่คิดจะอ่าน
อครับ
CD คือกลางปี 2555
อืม
อ๋อ
ก็คือเหตุผลเพราะว่าหลวงพ่อท่านนั้นกล่องเสียงไม่ค่อยดีละ
แล้ว
ใช่คืออยากตอบแทนผู้มีพระคุณด้วย
อืม
อืม
กำลังของเรา
พระท่านเนี่ยก็ให้เสียงธรรมมาตลอด
ใช่เพราะว่า ใน YouTube อะจะมีเสียงธรรมะหลวงพ่อเยอะมากแล้วก็
ใช่ไหมอ่า
ส่วนตัวแก้วเองนะวันนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายที่จะไปถวายวัดได้
อืมอืม อืม
อืม
พอพระอาจารย์นั่นเทศว่าหลวงพ่อเสียงไม่แข็งแรงปุ๊บเราก็ปิ๊งขึ้นมาเลยว่างั้นเอาเสียงของหนูไปก็แล้วกัน
อืม อืม
อืมก่อนหน้านั้นคุณแก้วเคยเป็นคนที่ทำงานด้านเสียงมาก่อนไหมทำไม
เป็น
ไม่เคยเลยค่ะ
อ้าวเท่า
จริงๆหลายคนจะทักเรื่องนี้เยอะมากหนู
อืม
ใช่
บอกเลยว่า
อืม
หนูไม่เคยมีอาชีพเกี่ยวกับการใช้เสียงไม่เคยเรียนการใช้เสียงใดๆ
อืม
ครับ
เลยแต่ว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยตั้งแต่ป.4 ที่จำความได้
อืม
คือจะนำสวดมนต์หน้าเสาธงตลอดจะอ่านข่าวโรงเรียน
อืม อืม
อืม
ก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเป็นคนพูดชัด
อืมก็เลยกล้า
อ๋อจากประสบการณ์ตอนเด็กๆ
ใช่ใช่
ที่จะทำอืม
ใช่ไหมครับตอนสมัยเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยย้อนกลับไปก็คือแรงบันดาลใจเนี่ยจุดเริ่มต้นนะครับมาจากในการที่เราถ้าอย่างนั้นอยากจะเป็นเสียงในการถ่ายทอ่ดธรรมะเหมือนกับ่ที่หลวงพ่อนี่ได้ทำมาตลอดเลยในชีวิตของหลวงพ่อ
ใช ใช ใช่เห็นชื่อแก้วเสียงธรรมเนี่ยตอนนั้นหนูไม่ได้คิดจะทำเป็นซีดีแบบนี้ด้วยเพราะว่า
อืม
อ่า
เราไม่มีเงิน
อ๋อกะเพียงแค่
จะลง YouTube ค่ะเพราะแต่ว่า
อ่า
YouTube อ่ะเราจะต้องมีชื่อเอกลักษณ์ของเรา
ครับ
ค่ะ
จำได้ว่าตอนนั้นเดินจงกรมอยู่ที่ศาลาใหญ่ที่วัดอัมพวันนะคะ
อืม อืม
อืม
ก็ปิ๊งชื่อขึ้นมา3พยางค์เลยคือแก้วเสียงธรรม
อ๋
อืม
ซึ่งแปลความหมายได้ว่าธรรมะที่อ่านด้วย
อ
อืม
เสียงของแก้ว
อืม
อืม
คือหนูชื่อแก้ว
ค่ะ
อืม
กับอย่างที่สองคือแก้วเสียงของพระธรรม
แก้วเสียง
อืม
อืม
เพราะว่าแก้วเสียงเป็นอวัยวะที่กังวานที่สุด
ใช่ไหม
แล้วทางวัดเขามั่นใจได้ยังไงในตัวคุณว่าเขาจะให้คุณมาอ่านหรือว่าถ่ายทอดธรรมะของพระอาจารย์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ใช่ใช่
อืม
โดยที่คุณไม่ได้มี background ในเรื่องของการเป็นผู้ประกาศหรือเป็นอะไรมาก่อนเลยทำยังไงคะถึงได้เข้าไป
ใช่ หนูว่าอาศัยการอธิษฐานจิตและความกตัญญูล้วนๆวันที่เดินไปกราบพระครูที่วัดอัมพวัน
อืม ความตั้งใจของเราเนาะ ครับ
เรียนให้ท่านทราบว่าหนูอยากจะนำหนังสือหลวงพ่อมาอ่านด้วยเสียงตัวเอง
อืม
หนูอยากให้ผู้พิการทางสายตาคนชราคนที่ไม่สามารถอ่านหนังสือได้
อืม
รับรู้ธรรมะโดยมีเสียงของหนูเป็นสื่อ
อืม
ก็คือแสดงความเจตนารมณ์ค่ะกับท่าน
ครับ
อืมอืม
แล้วก็ โชคดีมากที่ท่านเมตตา
อืม
ซึ่งมาทราบในภายหลังนะคะว่า
อืม
การที่จะไปทำอะไรในวัดอัมพ่วันยาก
ใช
ยากมากนะ
มาก
อืม
ใช่แล้วหนูที่สำคัญคือหนู ครอบครัวหนูไม่ได้เป็นผู้มีพระคุณกับวัดอัมพวัน
อืม
หนูไม่ได้เป็นลูกหลานหลวงพ่อจรัญ
อืม คือไม่ได้เป็นใครเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
อยู่ๆมาบอกว่าอาจารย์ขาหนูขอ
เดินเข้าไป
ใช่ใช่แล้วก็
ถ่ายทอด บทเสียงอาจารย์นี่ไม่ได้เรื่องง่ายนะคะ
ใช่ค่ะใช
อืม
อ๋อ
่
เดี๋ยวเอาความตั้งใจแล้วก็ความรู้สึกของเราล้วนๆเลยในการที่จะไปขออนุญาต
ใช่ ตอนอ่าน CD แผ่นแรกเลย
คุณเริ่มใช่คุณเริ่มต้นจากแผ่นยังไงคะเรื่องไหนยังไงคะ
คือแผ่นนี้ล่ะค่ะ CD อนุสาสนีปาฏิหาริย์
อืม
อืม
แผ่นนี้เนี่ยเป็นรวมคำสอนและวิธีปฏิบัติกรรมฐานของหลวงพ่อจรัญ
อืม
คือสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานการปฏิบัติเลย
อ๋อ
ครับ
ฟังแผ่นนี้ก็เอาอยู่
อืม
ก็เอาอยู่เริ่มต้นในการปฏิบัติ
ใช่เริ่มต้นเนี่ยตอนที่คิดจะอ่านแผ่นนี้เนี่ยก็มาจากหนังสือหลวงพ่อค่ะ
อืม
ตัวหนังสือเลยตัวเล่มเลยชื่ออนุสาสนีปาฏิหาริย์
ค่ะ
อืมจากหนังสือของหลวงพ่อเลยแล้วเราก็เอามา
อืม
ใช่
ถ่ายทอดลงในคือเริ่มต้นที่ทำเป็นซีดีหรือเปล่าหรือว่าเพียงแค่
เริ่มต้นเนี่ยตอนแรกคิดจะเป็น YouTube ไงคะปรากฏ
ฮะ
ค่ะ
ว่าเพื่อนรอบข้างบอกว่า วันที่ 15 สิงหาวันเกิดหลวงพ่อ
อืม
อืม
เธอทำเป็นซีดีถวายวัดเลย
อืม
ก็เลยแบบโหยแล้วใครจะมาร่วมบุญกันละ
อืม แล้วมีทุนเหรอคะนั่น
นั่น
ใช่
น่ะสิ
น่ะสิ
เพราะว่าซีดี
ไม่ใช่ง่ายนะ
ตอนนั้นคือผลิตเนี่ยคือแผ่นละ7 บาท
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอคิดจะทำเพื่อนที่เป็นศิลปินนะคะอาสา
อืม
อืม
อัดเสียงให้คือเขามีห้องอัด
อ๋อ
อ๋อดีจัง
แล้วคนในครอบครัว
อืม
กัลยาณมิตรที่สนิทสนิทกันก็พอรู้ว่าหนูจะทำปุ๊บทุกคนแบบเดี๋ยวร่วมด้วย
อืม อืม
อ๋อเป็นการบอกบุญไป
ใช่ตอนผลิตครั้งแรกเลยเนี่ย3,000 แผ่น
อืม
อืม
ตอนนั้นน่ะยอมรับว่าวันที่ซีดีมาส่งที่บ้านเนี่ยนั่งร้องไห้
อืม
เพราะว่าตอนก่อนที่เราจะเข้าวัดเนี่ยเคยมีเหตุการณ์คือเราโดนใส่ร้ายกลางโรงพัก
ค่ะ
อืม
แล้วเสียงเราวันนั้นไม่มีค่าเลย
อ
อืม
แต่วันที่ซีดีมาส่งเนี่ย3,000
ืม
แผ่นเรานึกถึงจะมีคน 3,000 คนได้ฟังเสียงอ่านของเรา
อืมได้ฟัง
แล้วก็แผ่นนี้ค่ะถวายครั้ง
อ๋อ
อืม
แรกก็คือวันเกิดหลวงพ่อเลย 15 สิงหาปี
อืม
โอ้
2555
อ
ดีจังอนุโมทืนา
ม
โอ้ยสาธุค่ะ
อืม
อนุโมทนาค่ะนี่จะบอกว่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องการพูดหรือการอ่านคือในฐานะที่เราเป็นพิธีกรเป็น
อืม
ค่ะ
วิทยากรเป็นคนอ่านสปอตอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การพูดเนี่ยอ่านเรื่องยาวๆนี่ขนาดอ่านสปอต15วินาที30วินาทีเรายังมีเทค
อืม
เรายังมีพูดผิดพูดไม่เสียงไม่ดีเข้าห้อง
ใช่
ครับ
การเข้าห้องอัดกับการพูดปกติไม่เหมือนกันทีนี้แน่นอนว่าต้องมีอุปสรรคงั้นเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามาฟังว่าเขาผ่านอุปสรรคยังไงค่ะในการที่กว่าจะอัดเรื่องยาวๆมาเป็นแผ่นอย่างนี้ได้นะคะเราพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ อืม
สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
คุณผู้ชมค่ะเรายังอยู่กับคุณแก้วเสียงธรรมที่เป็นผู้บรรยายคำสอนของพระอาจารย์จรัญทิตธรรมโมวัดอัมพวันนะคะที่สิงห์บุรีเมื่อกี้เราค้างไว้ในเรื่องของการพูดหรือการอัดเสียง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมเล็กยืนยันว่ามันไม่ง่ายเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าเวลาที่เราอ่านเนื้อเอกเนาะ
ใช่
ขนาดเราอ่านสคริปต์นะคะคุณผู้ชมเรายังมีเทค
อืม
ค่ะ
แล้วการอ่านแบบนี้เป็นเนื้อเรื่องยาวๆเป็นคำธรรมะเป็นคำบาลีคุณ
ค่ะ
ทำยังไงคะตอนอ่าน
จะบอกว่าตัวอย่างของซีดีแผ่นนี้จะเห็นชัดมาก
ฮะ
แผ่นนี้เป็นซีดีพุทโธโลยีจะเป็นรวมธรรมะบรรยาย30เรื่อง
อืม
ในซีดีแผ่นนี้ความยาวแผ่นนะคะ12ชั่วโมง
โอ้โห
แต่ในความเป็นจริงหนูใช้เวลาอ่าน2เดือน
สองเดือน
โอ้โหเห็นไหมล่ะ
ยืนอ่านตั้งแต่4ทุ่มถึง7โมงเช้าเพื่อให้ได้เสียง
อืม
ยืนอ่านเหรอคะ
อ่านใช่
คุณทำไมไม่นั่ง
เพราะว่าถ้าเรานั่งอ่ะเสียงเปล่งออกมา
การเปล่งเสียงใช่ไหม
อ๋อถูก
จะไม่เหมือนกัน
อ่า
ต้อง
ใช่
ใช่
แล้วตอนที่อ่านแผ่นนี้คือขอบคุณวิชายืนหนอมากๆ
อืม
โอ้โถ
เพราะว่าเราต้องยืนตลอดคือยืนประมาณ
อืม
4-5 ชั่วโมง
อือ
อืม
บางครั้งนะคะคือเสียงเราอะไหวแต่ปากเราพงาบไม่ไหว
หือ
อืม
แล้วหนูบอกเพื่อนๆว่าในแผ่นนี้เช่นเรื่องตัวอย่างคือเรื่องพระคุณแม่
อืม
อืม
ความยาวของเนื้อหาเรื่องนี้ประมาณ20กว่านาทีแต่ในการอ่านหนูอ่านประมาณ
อืม
3-4 ชั่วโมง
อืม
ใช่
เพื่อให้ได้เสียงของ20นาทีนั้น
อืม
ควบกล้ำไม่ชัดก็อ่านใหม่
ก็ต้องใหม่
ค
เทคใหุ
ใช่
ณยกตัวอย่างซะหน่อยได้ไหมคุณลองอ่านลองพูดออกมานิดนึงได้ไหมคะยังประโยคไหนที่ยังพอจำได้
ม่
เป็นคำสอนหลวงพ่อจรัญละกันนะคะก็เช่น อานิสงส์ของการเจริญพระกรรมฐานถ้าทำได้ข้อ1สามารถระลึกชาติได้2รู้กฎแห่งกรรม3เกิดปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตได้
อืม
มันใช่มันต้องมีการทอดเสียง
ก็จะแบบค่อยๆทอดเสียง
อ๋อเสียง
ใช
ไปแบบ
เขาเพราะ
่
นี้
มาก
อ่า
ใช่
เสียงเขาเพราะ
เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยสามารถฟังแล้ว เข้าใจ
ใช่
ลึกซึ้งแล้วก็ซาบซึ้งไปกับคำสอนของหลวงพ่อด้วย
ใช่ ใช่แต่ว่าบอกก่อนนะคะว่าก่อนจะอ่านซีดีหนูไม่เคยฟังธรรมะมาก่อน
อืม อืม
หนูไม่เคยรู้ว่าชาวบ้านเขาทำกันยังไง
อืมอืม
อืม
วันที่เข้าห้องอัดเนี่ยบอกเพื่อนเลยว่า ฉันจะใช้เสียงตัวเองในการตอบแทนผู้มีพระคุณ
อืม
อย่างน้อยถ้าฉันตายไปเสียงอ่านนี้จะยัง
อืม
ก็ยังอยู่
อยู่ ใช่คือคิดแค่นี้จริงๆเลย
อืม
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าตอนที่นำซีดีแผ่นนี้ค่ะ
อืม
อนุสาสนีปฏิหารย์ซึ่งเป็นแผ่นแรก
ครับ
ไปถวายวัดอัมพวันครั้งแรกคือ 3,000 แผ่น
อืม
ผ่านไป 2-3 วันมีกัลยาณมิตรติดต่อเข้ามา
อืม
จำได้เลยมีคุณแม่ท่านหนึ่งบอกว่า ลูกเขาเนี่ยไม่ฟังเสียงพระ
อืม
ค่ะ
แต่พอเปิดซีดีแผ่นนี้กลับฟังเสียงหนู
อืม
ฟังแล้วฟังจนจบจะมีดนตรีไทยประกอบ
อืม
อ๋อ
ด้วยก็เลยกลายเป็นว่าฟังง่าย
ฟังแล้วเพราะ
และเข้าใจง่ายฟังแล้วง่ายเข้าถึง
ใช่พอคุณแม่
เออ
ง่าย
บอกมาปุ๊บว่าลูกเนี่ยชอบ
อืม
ครับ
มีกำลังใจทันทีก็เลย
อืม
อืม
บันทึกแผ่นที่2เลยค่ะแผ่นที่2 จะเป็นซีดีใบไม้ในกำมือ
อืม
อืม
ค่ะ
แผ่นนี้จะฟังง่ายกว่าแผ่นที่1เพราะว่าแผ่นนี้เนี่ยจะเป็นอานิสงส์ของการเจริญกรรมฐาน
อืม ครับ
อืม
อานิสงส์ของการสวดมนต์แล้วก็มีตัวอย่างของคนที่เขาสวดมนต์
อืม
แล้วหายจากโรคต่างๆ
อ๋อ
สวดมนต์แล้วชีวิตเขาดีขึ้นอย่างไร
อืม
ดีขึ้น
อืม
ก็จะอยู่ในแผ่นนี้ใช่
อย่างไร อ๋อ
อืม
ค่ะ
นะครับตอนนี้ทำมาทั้งหมดกี่ชุดแล้วครับ
4แผ่นค่ะ
สี่แผ่นสี่ชุดนี้
สี่ชุดแบบ
ที่วางอยู่นี่
ใช่ใช่
นี้อ่ะเดี๋ยวเล็กยกตัวอย่างให้ดู
เลย
นะ
ฟังไปคิดตามไป แล้วถ้าฟังแล้วเข้าใจง่ายเนี่ยคุณสามารถที่จะเพราะว่าบางคนบอกว่าเรื่องของธรรมะดูเป็นเรื่องจับต้องยากดูเป็น
อืม
ใช
เรื่องแบบโอ้ต้องใช้เวลาต้องมีเวลาอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่เลยธรรมะชื่อบอกแล้วธรรมชาตินี่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดเวลาทุกที่ทุกเวลา
่ใช่
อืมใช่ทีนี้คุณแก้วยังทำการทำบุญด้วยธรรมะทำบุญด้วยเสียงคุณแก้วยังทำอย่างอื่นอีกด้วยใช่ไหมคะ
เลยนะฮะ ใช่
ใช่คือตอนที่บันทึกเสียงอ่านซีดีเนี่ย เราจะอ่านจากหนังสือเราจะเห็นคำสอนที่เป็นบทสั้นๆก็เลยปิ๊งขึ้นมาว่าอยากจะนำคำสอนเหล่านี้ทำเป็นป้ายติดต้นไม้ให้คนได้อ่านอย่างน้อยคือถ้าเกิดสมมติว่าใครก็ตามมีความ
อืม อืม
อืม
ทุกข์อยู่
ครับ
นี่ไง
อ่านไปแล้วสะดุดเช่นคำสอน
อืม
ค่ะ
หลวงพ่อจะมีอย่างหนึ่งคือ อย่าเป็นทุกข์ในสิ่งที่เสียไป
ค่ะ อ
อืม
จงพอืใจในสิ่งที่
ม
อืม
มีอยู่
บางทีคนเอาจริงๆนะผมเคย
เคย
ค่ะ
คือหมายถึงว่าเจอสถานการณ์เนี่ยสมมติเราแบบเราทุกข์เหลือเกินกับสิ่งที่เราเสียไปอ่ะมันแบบโอ้โหทำไมอ่ะรู้งี้ไม่น่าเลยมันผ่านไป
ท้ออยู่อืม
ใช่ใช่
แล้วแต่พอเดินเข้าไปในวัดเจอป้ายแบบนี้เฮ้ยเออก็จริง
มันเตือนสติ
มัน
นี่นะ
เรา
สะกิดใจเนอะ
เฮ้ยมันก็จริงนี่นะเราจะทุกข์คำถามคือถ้าเราทุกข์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 แล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นมาก็มันเสียไปแล้วอ่ะนี่คือทำป้ายคำสอนแล้วก็ยัง
อืม
ใช่
มีอีกโอ้
นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการช่วยเหลือโรงเรียน
ค่ะ
อืม
ช่วยเหลือโรงพยาบาลเพราะ
ครับ
อืม
ว่า
นำเครื่องมือแพทย์ใช่ไหมฮะไปมอบให้
ใช่นำเครื่องมือแพทย์ไปมอบให้
โห
จริงๆจุดเริ่ม
อ๋อ
อนุโมทนา
ต้นมาจากปลายปีที่แล้วหนูมีโอกาสไปที่ปัตตานี
อืม
ค่ะ
ไปเขตพื้นที่สีแดงเลยค่ะ
อื
อืม
ม
ใช่หลายๆคนจะกลับไปทำไมแต่หนูบอกว่า
อืม
ด้วยความที่มันอันตราย
อืมค่ะ
อืม
หลายๆคนไม่กล้าไป
อืม
ค่ะ
ถ้าทุกคนคิดว่าจะไม่กล้าแล้วใครจะไปช่วยเหลือคนตรงนั้นล่ะ
อืม
อืม
ใช่
หนูก็เลยอาจตัดสินใจงั้น
นี่ไงมีของไปเยอะแยะ
ใช่ อันนี้จะเป็นที่โรงพยาบาลฐานพันศึก
อ๋
อืมค่ะ
ค่ะ ในช่วงเทศกาลเนี่ยคนมักจะไปทำบุญกันแต่ลืมไปว่าเขาต้องกินต้องใช้กันตลอดทั้งปี
อ อ่าใช่
ค่ะ
ช่วงที่หนูไปทำบุญหนูจะเลือกไปตรงกับช่วงที่ไม่ได้เป็นเทศกาล
อ๋อ
อืม
อันนี้จะเป็นเครื่องมือแพทย์จังหวัดสกลนครล่าสุด
อืม
ค่ะ
อันนี้ไปกับกัลยาณมิตรประมาณ100คน
อือหือ
อืมก็นำไปมอบให้
ใช่เป็นเครื่องมือผ่าตัดดวงตาเลยค่ะ
โอ้ดีจังเลย
อืม นะ
ค่ะ
ดีจังเลย
ดีจังเลยคุณทำบุญทำความดีทำสิ่งต่างๆช่วยเหลือกับสังคม
ค่ะ
มากมายขนาดนี้ถามจริงนะช่วงแรกๆมีคนไม่เข้าใจเราบ้างไหมทำไปทำไมมันจะมีอะไรดีขึ้นมา
มีค่ะคือ พอมันเกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะคนจะจับตามองละ
ค่ะ
แล้วยิ่งหนูไม่ได้เป็นองค์กรไม่ได้เป็นหน่วยงานแต่เนื่องจากว่าหนู
อ่าอ่าอ่า
save ตัวเองตั้งแต่แรกก็คือว่า ในเพจของหนูอะค่ะจะลงรายชื่อผู้ร่วมทำบุญ
ค่ะ
อืม
ทุกคน
อืม
อืม
บิลใบเสร็จในการซื้อและ
ค่ะ
อืม
ภาพการมอบ
อืม
อืม
หนูบอกเพื่อนๆหลายๆคนเลยว่าเวลาแก้วอัปเดตเนี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นการอวดตัวเองไม่ได้เป็นการอวดบุญที่
อืม
ใช
เราทำเป็นการ
่
save ตัวเราเอง
เพื่อความบริสุทธิ์ใจ
ใช่แล้วก็
อืม
อืม
เพื่อให้เพื่อนๆหลายๆคนที่ร่วมมาหรือไม่ได้ร่วมมาให้เขามีส่วนในบุญที่เรา
อืม
ใช่
ทำ
รู้ไหมคะว่าแค่พวกเราสมมุติว่าเข้าไปดูคุณแก้ว
อืม
ค่ะ
ทำบุญอะไรมาก็ตามแล้วเรามีจิตว่าโอ๊ยอนุโมทนาด้วยนะ
ใช่ใช่
มันก็เป็น
แค่นี้เราก็ได้บุญ
บุญเกิดขึ้นทันที
อืม
ร่วมแล้วนะ
ค่ะใช่
ใช่หรือบางครั้งเนี่ยผมเห็นคนทำบุญมันเกิดแรงบันดาลใจให้เราว่าโอ้
ค่ะ
เราก็น่าที่จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถทำสิ่งดีๆหรือว่าทำบุญทำประโยชน์ให้กับสังคมได้บ้าง
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่หนูต้องการมากๆ
อืม
จริง
เพราะว่าทุกอย่างที่หนูทำอ่ะใครๆก็ทำได้
ใช่
ค่ะ
แค่ลงมือทำ
มันเป็น แค่ลงมือทำเนาะ
ใช่ใช่
นะครับทีนี้รายการของเราอยากจะเป็นสะพานบุญด้วย
อืม
ได้ค่ะ
อืม
นะครับจะติดต่อในการที่จะมีไม่ว่าจะเป็นซีดี
สมมุติอยากฟังเสียงคุณแก้
แก้วเสียง
ค่ะ
วจะ
ธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง
ถ้าเกิดว่าต้องการจะฟังเสียงนะคะพิมพ์ภาษาไทยใน YouTube เลยค่ะ
อืม
แก้วเสียงธรรม
อืม
โหลดได้โหลดแล้วก็สามารถไปไลฟ์แจกได้ด้วยแต่ว่าแค่ไม่อยากให้ไปหาเงินเพราะว่าหนู
ครับ อืม
อืมค่ะ
อยากจะให้คนที่เขากำลังทรัพย์น้อยหรือคนไม่มีเงินเนี่ยได้ฟังธรรมะฟรีๆ
อืม
เอาผมเห็นด้วยนะ
ใช่
ใช
อย่าเลยอ่ย่าโหลดแล้วไปหาเงินเลย
ซีดี ซีดีธรรมะแพงมากค่ะ
ใช่ไหม
อ
ใช่แล้ว
นะ
ืม
ก็ทางที่สองก็คือในเพจแก้วเสียงธรรมสามารถส่ง inbox มาขอแผ่นซีดีจากหนูได้ถ้าช่วงนั้นหนูมีเหลือก็พร้อมที่จะส่งมอบให้
อ
อืมส่งฟืรีให้เลยใช่
ม
ใช่ค่ะใช่
ไหมคะในอนาคตคุณแก้วอยากจะทำอะไรอีกไหมคะ
ปีนี้ที่เน้นเลยปีนี้จะเป็นปีแห่งการมอบเครื่องมือแพทย์
อืม
หนูแจ้งกับหลายๆคนเลยบอกว่าดูตั้งแต่ปี54 จนถึง59ที่ผ่านมาในอัลบั้มเนี่ยจะมีเพื่อนๆมาร่วมบุญต่างๆนานามากมายเหมือนกับว่ามีโอกาสทำมาหมดละแต่ว่ามีสองอย่างที่อยากจะทำก็คือหนึ่งในเรื่องของการมอบเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างจังหวัด
อืม เนาะ
อืมค่ะ
สองคือการนำเด็กนักเรียนไปปฏิบัติธรรม
อืม
อืม
เป็นการสร้างคนก็คือตามเจตนารมณ์ที่หลวงพ่อจรัญท่านสร้างเอาไว้
อืม นะครับ
อืม
ใครก็ตามที่อยากจะร่วมบุญนะครับหรือว่าร่วมกันในการสานต่อเจตนารมณ์ตรงนี้ให้เกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
ได้เข้าไปในเพจมีไหมฮะ
มีค่ะเพจแก้วเสียงธรรมค่ะภาษาไทยเลย
แก้วเสียงธรรมติดตามเรื่องราวอัปเดตกันได้แล้วกันนะ
ค่ะ
อืม
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแก้วเสียงธรรมมากๆเลยทีเดียวนะครับพวก
ค่ะ
เนาะ
เราในรายการขอร่วมอนุโมทนาบุญ
ใช
สาธุ
่
นะครับ
ค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะค่ะคุณแก้วทำให้พวกเราอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันไปเลยนะคะก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้มีส่วนแห่งบุญต่างๆไม่ว่าจะอะไรก็ตามและพวกเราอนุโมทนาด้วยแล้วขอให้พวกเราชาวไทยมีจิตใจที่ส่งเสริมในด้าน
ผม ครับ
พุทธศาสนากันเยอะๆนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้ว
ครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้
นะคะหมดเวลาแล้ว
7:10 น.ครับวันนี้พวกเราทั้ง3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ